เปิดร้านอะไร สาวเรียนจบปเอกลาออกงานเภสัชที่มั่นคงหันค้าขายรายได้สูง สิบสาม ล้านปี จากด็อกเตอร์เภสัชสู่เจ้าของร้านกาแฟเวียดนามในอเมริการายได้ทะลุ สิบสาม ล้านบาทต่อปี กาแฟเวียดนามจุดประกายความฝันให้หญิงสาวเชื้อสายเวียดนามคนหนึ่งผันตัวจากอาชีพเภสัชกรเงินเดือนหกหลักลาออกจากงานมั่นคงเพื่อความหมายของชีวิต มาสร้างแบรนด์กาแฟของตัวเองในสหรัฐจนประสบความสำเร็จ แลนโฮ หญิงสาวเชื้อสายเวียดนามที่เกิดและเติบโตในสหรัฐอเมริกาเธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเภสัชศาสตร์ลูอิส ลูอิส และจบปริญญาโทด้านการเงินจาก Harvard University หนทางอาชีพของเธอถือว่าราบรื่นและมั่นคงด้วยตำแหน่งเภสัชกรที่ Walgreens ซึ่งมีรายได้สูงถึงปีละ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ราว สี่จุดเจ็ด ล้านบาท แต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นกลับซ่อนความรู้สึกว่างเปล่า ที่เกาะกินหัวใจอยู่ทุกวัน ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองเลย เธอกล่าวแม้เคยทดลองทำบล็อกขายเสื้อผ้าและเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆหลายครั้ง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งวันหนึ่งเธอหันกลับมามอง กาแฟ ที่เธอหลงใหลมาตลอด ขณะยังทำงานประจำในปี สองพันสิบแปด เธอจึงเริ่มทดลองไอเดียแบรนด์กาแฟเวียดนามภายใต้ชื่อ Fat Milk กาแฟเวียดนามในดินแดนลุงแซม และต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เธอจดทะเบียนบริษัทอย่างเป็นทางการกระทั่งจุดเปลี่ยนสำคัญมาถึงในปี สองพันยี่สิบ เมื่อเธอถูกพักงานชั่วคราวจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงไม่รอช้าที่จะใช้เวลานั้นเปิดตัว Fat Milk อย่างเต็มรูปแบบ และเมื่อต้นสังกัดเรียกกลับไปทำงาน เธอกลับตัดสินใจลาออกทันทีพปคอย่าเพิ่งขวาง เว็บนอกเปิด ห้า สาขาแรงยุค เอ ไอ ไม่ต้องเก่งโค้ดก็รุ่งเงินเดือนดีมีงานรองรับ สาวสอบเข้ามาดังได้คะแนนอันดับหนึ่งอึ้ง กรรมการให้ล้างเครื่องสำอางพิสูจน์สวยระดับ เอ ไอ ช่วงแรกของธุรกิจเธอต้องพึ่งเงินเก็บใช้บัตรเครดิตและยืมเงินจากครอบครัว เพื่อลุยต่อทว่าความพยายามเริ่มผลิดอกออกผลในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง เธอได้รับเชิญเข้าร่วมรายการ Gordon Ramsay 'S Food Star ซึ่งเป็นรายการแข่งขันธุรกิจอาหารระดับประเทศ และเธอก็สามารถเข้ารอบสุดท้าย พร้อมนำเสนอแบรนด์ Fat Milk โอกาสครั้งใหญ่ต่อหน้าเชฟดังระดับโลกอย่างกอร์ดอนแรมซี ฉันรู้เลยว่าช่วงเวลานั้นจะเปลี่ยนชีวิตและพาแบรนด์ของฉันไปอีกระดับ เธอกล่าวและหลังจบรายการแบรนด์ Fat Milk เติบโต แบบก้าวกระโดดสาขาแรกของร้านเปิดตัวในชิคาโก เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และวางแผนเปิดสาขาที่สองในปี สองพันยี่สิบหก ที่เมืองเนโปลรัฐอิลลินอยส์พร้อมมองหาทำเลย้ายไปยังรัฐอื่น ตามรายงานของ ซี เอ็น บี ซี ปัจจุบัน Fat Milk มีรายได้ต่อปีทะลุ ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาทไทยต่อปีแม้ยังไม่ใช่รายใหญ่ของวงการกาแฟ แต่ถือเป็นสัญญาณบวกของการเริ่มต้นแบรนด์ที่เติบโตจากศูนย์ เป็นนิยามความสำเร็จใหม่จากถ้วยกาแฟหนึ่งใบ แลนโฮเชื่อว่าความกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ไม่มีใครอนุญาต คือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ บทเรียนที่ฉันได้เรียนรู้คืออย่ารอให้ใครมาอนุมัติในสิ่งที่คุณเชื่อว่าใช่ สำหรับเธอ Fat Milk ไม่ใช่แค่ธุรกิจ แต่คือเส้นทางแห่งการค้นหาตัวตนการก้าวข้ามความกลัว และการเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ธรรมดาอย่างการดื่มกาแฟให้กลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิต